สวัสดีครับ ท่านกำลังรับชมรายการ Living Life กับผมอาจารย์วิทยาวุฒิไกรเกรียงนะครับ วันนี้เราจะมีโอกาสได้เฝ้าเดี่ยวในพระธรรม 2 เปโตรบทที่ 1 ตั้งแต่ข้อ 12 ถึงข้อ 21 ด้วยกันครับ
2 เปโตรบทที่ 1 ข้อ 12 ถึง 21
เพราะเหตุนั้นข้าพเจ้าพร้อมเสมอที่จะเตือนความจำท่านทั้งหลายถึงสิ่งเหล่านี้ ถึงแม้ว่าพวกท่านรู้และตั้งมั่นในความจริงนั้นแล้ว ตราบที่ข้าพเจ้ายังอยู่ในกายนี้ข้าพเจ้าเห็นสมควรที่จะฟื้นความจำพวกท่าน เพราะข้าพเจ้ารู้ว่าอีกไม่นานข้าพเจ้าก็จะตาย ดังที่พระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราได้ทรงแจ้งแก่ข้าพเจ้าแล้ว และข้าพเจ้าจะพยายามให้ท่านทั้งหลายระลึกถึงสิ่งเหล่านี้เสมอ หลังจากข้าพเจ้าจากไปแล้ว เพราะว่าเราไม่ได้คล้อยตามนิยายที่แต่งขึ้นอย่างชาญฉลาด เมื่อเราได้ประกาศให้พวกท่านทราบถึงฤทธานุภาพ และการเสด็จกลับมาของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราทั้งหลาย แต่เราเป็นสักขีพยานถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์ เพราะว่าคราวเมื่อพระองค์ทรงได้รับพระเกียรติและพระสิริจากพระเจ้าพระบิดาและพระสุรเสียงจากพระสิริอันยิ่งใหญ่ ได้มาถึงพระองค์ว่า ท่านผู้นี้เป็นบุตรของเราและเป็นที่รักของเรา เราพอใจท่านผู้นี้มาก พวกเราเองก็ได้ยินพระสุรเสียงนี้จากสวรรค์ขณะที่เราอยู่กับพระองค์ที่ภูเขาบริสุทธิ์นั้น และเรามีคำเผยพระวจนะที่แน่นอนยิ่งกว่านั้นอีก จะเป็นการดีถ้าพวกท่านจะเอาใจใส่คำนั้น เพราะคำนั้นเป็นเสมือนตะเกียงที่ส่องสว่างในที่มืด จนกว่าแสงอรุณจะขึ้น และดาวรุ่งจะผุดขึ้นในใจของพวกท่าน ท่านทั้งหลายต้องเข้าใจข้อนี้ก่อน คือผู้หนึ่งผู้ใดจะตีความหมายคำของผู้เผยพระวจนะในพระคัมภีร์เอาเองไม่ได้ เพราะว่าคำของผู้เผยพระวจนะนั้นไม่ได้มาจากความประสงค์ของมนุษย์เลยแต่มนุษย์กล่าวคำซึ่งมาจากพระเจ้าตามที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงดลใจเขา
พี่น้องที่รักครับ หลาย ๆ ครั้งทีเดียวที่มีโอกาสได้วางแผนตอนปลายปีนะครับ แล้วก็เราจะต้องคิดเกี่ยวกับเรื่องของบทเรียนตารางเรียนหรือว่าหัวข้อปีนะครับ คนก็มักจะพยายามช่วยกันนึกสิ่งใหม่ ๆ เพราะว่ามันก็จะมีเสียงสะท้อนมาบอกว่าโอ้อาจารย์มีบทเรียนใหม่ ๆ บ้างหรือเปล่า ชาวซามาเรียใจดีนี่เรียนมา10 รอบแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คนอยากเรียนสิ่งใหม่ๆ ซึ่งจริง ๆ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ แต่ว่าในพระธรรมตอนนี้นะครับ จะมีโอกาสได้นำพวกเราเนี่ยมาดูอีกมุมหนึ่งด้วยก็คือว่าสิ่งที่เราจำเป็นต้องทำซ้ำๆนะครับ สิ่งที่เราจำเป็นต้องวางรากฐาน ในพระคำของพระเจ้าเนี่ยอาจารย์เปโตรได้เขียนมายังพี่น้องที่ผู้เชื่อนะครับ บอกว่า เพราะเหตุนั้นข้าพเจ้าพร้อมเสมอที่จะเตือนความจำท่านทั้งหลายถึงสิ่งเหล่านี้ถึงแม้ว่าพวกท่านรู้และตั้งมั่นในความจริงนั้นแล้วกำลังพูดกับคนที่มีความเชื่อนะครับคนที่อ่านพระคำของพระเจ้าคนที่เรียนรู้มาหลายๆปีแล้วนะครับแล้วก็มีความมั่นใจว่าตัวเองเนี่ยมีความมั่นคงในความเชื่อแต่อาจารย์เปโตรบอกว่าอาจารย์พร้อมเสมอที่จะเตือนพวกเขานะไหมครับให้รู้ถึงสิ่งที่พวกเขาเรียนรู้ไปแล้วนะครับซึ่งพี่น้องก็สามารถอ่านในข้อต้นตั้งแต่ข้อที่1จนถึงข้อที่11นะครับที่เมื่อวานอาจารย์ท่านหนึ่งได้นำเราไปแล้วนะครับ พี่น้องที่รักครับ คำว่าเตือนสติตัวนี้นะครับในพระคำเตือนความจำทั้งหลายเนี่ยมันหมายถึงการที่ปลุกให้ตื่นนะครับในภาษาเดิมนะครับการที่เราปลุกให้ตื่นก็แปลความง่ายๆว่าบางอย่างที่เราเคยชินบางอย่างที่เราคุ้นเคยเนี่ยเราสามารถที่จะเผลอลืมนะครับเหมือนกับเราสลึมสลือแล้วก็หลับไปได้การที่ความเชื่อของเรานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเอาง่ายๆนะครับเรื่องของการเฝ้าเดี่ยว นะครับเฝ้าเดี่ยวเราก็ทราบนะครับว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นชีวิตของคริสเตียนนะเฝ้าเดี่ยวไม่ใช่หน้าที่นะครับแต่เฝ้าเดี่ยวเป็นหนึ่งใน กระบวนการที่เราจะสร้างชีวิตของเราเนี่ยให้เติบโตขึ้นในทางของพระเจ้าเรารู้ว่าเราต้องอธิษฐานใช่ไหมครับเรารู้ว่าต้องอ่านพระคำแต่สิ่งเหล่านี้เมื่อเราผ่านชีวิตของความเชื่อไปนานๆเนี่ยต้องยอมรับนะครับว่าบางครั้งเราก็รู้สึกว่าให้ความสำคัญกับมันน้อยลงแล้วก็ไปเน้นในเรื่องอื่นๆนะครับและบางครั้งเนี่ยพอเราผ่านไปนานๆเนี่ยเราก็เผลอที่จะทำไมครับลดคุณภาพของการเฝ้าเดี่ยวลดเวลาของการอธิษฐานลดเวลาของการอ่านพระคำของพระเจ้าพระคำของพระเจ้าจึงเตือนเราในเช้าวันนี้นะครับบอกว่าตราบที่ข้าพเจ้ายังอยู่ในกายนี้ข้าพเจ้าเห็นสมควรที่จะฟื้นความจำของพวกท่านเพราะข้าพเจ้ารู้ว่าอีกไม่นานข้าพเจ้าก็จะตายดังที่พระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราได้ทรงแจ้งแก่ข้าพเจ้าแล้วอาจารย์เปโตรทราบว่าวาระสุดท้ายของอาจารย์ใกล้เข้ามาเรื่อยๆและสิ่งที่อาจารย์อยากจะทำก่อนที่จะตายก็คือทำไมครับพูดเรื่องเดิม พูดเรื่องที่เคยสอนแล้วแล้วก็ให้เราทำในสิ่งที่ซ้ำๆที่เป็นพื้นฐานชีวิตของคริสเตียนนะครับเพราะนั้นบางอย่างยิ่งทำซ้ำเนี่ยมันยิ่งนำมาซึ่งพระพรนะครับเพราะนั้นอย่าให้เราเนี่ยรู้สึกว่าบางอย่างเนี่ยมันทำไมมันทำไปแล้วอ่ะทำไมต้องทำอีกนะครับเหมือนกับเรียนหนังสือจบรับปริญญาแล้วทำไมต้องเรียนรู้อีกก็เหมือนกับการแปรงฟันนะครับอะไรก็ตามที่มันเกี่ยวข้องกับชีวิตเรื่องของอนามัยฝ่ายร่างกายเนี่ยมีพี่น้องมีความรู้สึกไหมครับแปรงมาตั้งหลายปีอยากหยุดแปรงเมื่อไหร่ครับ เราคงหยุดแปรงตอนเราไม่มีฟันนะเนาะนะครับแต่ว่าในเรื่องของสุขภาพฝ่ายวิญญาณเนี่ยนะครับจิตวิญญาณของเราจะอยู่เป็นนิรันดร์กับพระเจ้าเพราะนั้นสุขภาพฝ่ายจิตวิญญาณของเราเนี่ยเป็นสิ่งที่เราจะต้องเสริมสร้างอยู่ทุกๆวันตลอดเวลานะครับพระคำของพระเจ้ายังบอกต่อกับเราอีกนะครับว่า ในเรื่องของตั้งแต่ข้อ16นะครับอาจารย์เปโตรก็ได้เน้นย้ำนะครับว่าอาจารย์เปโตรเนี่ยพูดเรื่องเหล่านี้ไม่ได้คล้อยตามนิยายที่แต่งขึ้นอย่างชาญฉลาดเมื่ออาจารย์เปโตรได้ประกาศให้พวกท่านทราบถึงฤทธานุภาพและการเสด็จกลับมาของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราทั้งหลาย แต่เราเป็นสักขีพยานถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์นะครับและอาจารย์เปโตรได้พูดถึงเรื่องราวที่อาจารย์เปโตรมีประสบการณ์กับองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับเพราะฉะนั้นวันนี้จะมี2เรื่องที่เราจะต้องเน้นย้ำและซ้ำในสิ่งที่เราเนี่ยทำอย่างคุ้นเคยนะครับก็คือพื้นฐานความเชื่อของเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเฝ้าเดี่ยวการอธิษฐานและการอ่านพระคัมภีร์อีกเรื่องนึงก็คือประสบการณ์ที่เรามีกับพระเจ้า นะครับประสบการณ์ที่เรามีกับพระเจ้าเนี่ยไม่ได้สามารถเกิดขึ้นเฉพาะในห้องอธิษฐานหรือว่าห้องอ่านพระคัมภีร์ที่เราอยู่คนเดียวได้นะครับแต่การมีประสบการณ์กับพระเจ้าเนี่ยคือการที่เราออกไปสามัคคีธรรมกับพี่น้องเราออกไปประกาศเรื่องราวของพระเจ้าเราออกไปสัมผัสชุมชนสิ่งเหล่านี้จะทำให้เรามีประสบการณ์กับพระองค์มากยิ่งขึ้นนั่นแปลความว่าพี่น้องไม่ใช่เพียงแต่เรียนรู้แต่พี่น้องต้องนำไปใช้นะครับและเราจะทำอย่างนี้ไปตลอดชีวิตความเชื่อของเรานะครับเพราะนั้นวันนี้ขอหนุนใจพี่น้องนะครับทำซ้ำและนำสิ่งเหล่านั้นมาเป็นพระพรในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพื้นฐานในชีวิตและเรื่องของการนำไปใช้ปรับใช้ในชีวิตนะครับให้เรามีโอกาสได้อธิษฐานด้วยกันนะครับ สาธุการแด่พระบิดาเจ้าครับขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาด้วยเถิดบางครั้งเราอาจจะเป็นคนขี้เบื่อแล้วก็เรารู้สึกว่าการที่เรียนเรื่องเก่าๆซ้ำๆเราก็ไม่อยากจะเรียนรู้แต่ขอพระเจ้าเมตตาที่เราเองจะไม่ถูกหลอกและรู้ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญกับเราไม่ว่าจะเป็นการเฝ้าเดี่ยวการอ่านพระคำของพระเจ้าการอธิษฐานส่วนตัวเป็นสิ่งที่จะฟื้นฟูจิตวิญญาณของเราและทำให้รากฐานความเชื่อของเรานั้นเข้มแข็งขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาที่เราจะเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ตลอดวันคืนชีวิตของเราและก็เราจะมีประสบการณ์กับพระเจ้าเหมือนที่อาจารย์เปโตรมีขอพระเจ้าเมตตาที่ไม่เพียงแต่พระคำของพระเจ้านั้นจะเป็นความรู้แต่ว่าจะเป็นความรักที่ปรากฏชัดในชีวิตของเราด้วยเราจึงอธิษฐานขอการทรงนำจากพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อพระคำของพระเจ้าจะไม่กระจุกและกระจายออกไปยิ่งถ้ากดสั่นกระดิ่งด้วยยิ่งดีใหญ่เลยเพราะว่าคลิปใหม่ๆจะเข้ามาแล้วก็มันจะมีโอกาสได้เตือนสติเตือนใจของเรานะครับปีใหม่แล้วนะครับอยากเชิญชวนพวกเราเนี่ยมาพัฒนาชีวิตของเราด้วยการใช้พระคำของพระเจ้าเนี่ยในการพัฒนาชีวิตของเราแน่นอนนะครับบางคนอาจจะอ่านไม่เก่งบางคนอาจจะตีความไม่คล่องนะครับ CGNTV จะเป็นสื่อหนึ่งนะครับที่ทำให้พี่น้องสามารถเข้าถึงพระคำด้วยพระคุณของพระองค์อย่างแท้จริงผ่านทางผู้รับใช้หลากหลายที่จะทำให้พี่น้องเข้าใจและเข้าถึงและสามารถนำสิ่งเหล่านั้นไปปรับใช้ในชีวิตของเราได้จริงๆหวังว่าปีนี้จะเป็นปีแห่งพระพรของเราเป็นปีที่เราได้ถูกสร้างด้วยพระคำของพระเจ้าอย่างแท้จริงครับขอพระเจ้าอวยพรครับ